สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดเพลา PTO นะครับระหว่างท้ายรถแทรกเตอร์กับเครื่องสางให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเอาไปแบบเร่งรัดเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะวัดตำแหน่งก่อนเมื่อเราใส่แทรกเตอร์รุ่นนี้ที่เรามาให้ดูคือแทรกเตอร์ขนาด 24 แรงม้านะครับ 24 แรงม้านะครับ แต่แทรกเตอร์รุ่นอื่นๆก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือ 24 แรงม้า เมื่อใส่หางไถเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ เมื่อใส่หางไถเสร็จแล้ว 3 จุดนะครับ ทีนี้เพลา PTO นะครับจะมีเขาเรียกร่องล็อกนะครับของเพลา PTO ร่องล็อกนะครับ แล้วก็ที่รถไถก็จะมีเพลา PTO เหมือนกัน แล้วก็มีร่องล็อกเหมือนกันนะครับ ตามที่มือผมชี้นะครับ จะมีร่องล็อกเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะวัดความยาวจากร่องล็อกตัวนี้ไปถึงเพลา PTO นะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ วัดกันเลยครับ จากร่องล็อกที่ 1 มาถึงเพลา PTO ปึ๊บปรากฏว่าผมวัดได้ 54 เซนติเมตรนะครับ เอาหลักเป็นเซนแล้วกันนะครับ เป็นเซนหรือเป็นนิ้วก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัด 54 เซนนะครับ อันนี้ กล้องลองดูที่ 54 นะครับ 54 เซนติเมตรนะครับ ระหว่างท้ายรถไถพอได้ 54 เซนแล้วมาเริ่มการตัดได้ครับ ตัวนี้เป็นเพลาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเพลาใหม่นะครับเพิ่งแกะออกจากกล่องนะครับ เป็นเพลาตัวใหม่ ซึ่งเพิ่งแกะออกจากกล่อง ตัวนี้เพลาที่ตัดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพลาที่ตัดแล้วเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาวัดนะครับ เอาเพลาตัวที่ผมตัดแล้วพอดีนะครับต่อคือ2ตัวนี้ตัดแล้วพอดีนะครับ2ตัวนี้ผมแยกออกมาก่อน มันจะตัดแล้วพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า 54 เซน นะครับ มันอยู่ตรงไหน ก็วิธีการวัดก็คือวัดจากตุ่มตัวล็อกนะครับ มาถึงตุ่มตัวล็อกอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ขยับ 54 เซน อันนี้คือตัวที่ตัดแล้วครับ ระยะสวิงนะครับ ตรงที่มือผมชี้นะครับ เป็นระยะที่มันสามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เวลายกหางมันจะไม่ชนกันนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้มันจะไม่ชนกัน แต่ถ้าเราไม่ตัดบางทีตัวผู้นะครับตัวเมียตัวนี้ครับจะเลื่อนมาชนตัวผู้และจะทำให้เครื่องสางเราเสียหาย เพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อได้เพลามาใหม่ทำไมต้องตัดด้วย เมื่อได้เพลามาแล้วต้องตัดทุกตัวครับ เนื่องจากว่านะครับแขนของรถแทรกเตอร์แต่ละรุ่นไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดเสมอนะครับ จะต้องตัดทุกครั้งนะครับ หรือถ้าไม่ตัดเราก็ต้องลองวัดดูก่อน เมื่อกี้ 54 เซนเดี๋ยวผมจะวัดตัวใหม่ให้ดู เรายืดเพลาให้ตรงก่อนนะครับให้ตรงก่อนตัวนี้คือเพลาใหม่ที่ยังไม่ได้ตัดนะครับเราก็วัดเลย ปึ๊บ ปรากฏว่าเพลาตัวใหม่เนี่ย57เซนติเมตรนะครับ57นั่นหมายความว่ามันยันแน่นอนครับมันยันแน่นอนนะครับขืนใส่เข้าไปนะครับมันจะยันกันเวลายกหางแล้วมันจะพังแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการตัดทำยังไงเมื่อกี้เราวัดมาแล้วใช่ไหมครับ54เซนเราก็เอาตัวผู้ตัวเมียถอดออกจากกันนะครับแล้วก็วางทาบกันแบบนี้ นะครับวางทาบกันแบบนี้แล้วก็เลื่อนให้ได้54เซนที่เราวัดไว้กับตัวรถเมื่อสักครู่ อันนี้ได้ยัง ยังไม่ได้เลื่อนออกไปอีกนิดนึง นะครับวางทาบกันนะครับ เมื่อได้54เซนแล้ว นะครับเราวัดเมื่อได้54เซนแล้วนะครับ54เซนทีนี้เรามาดูนะครับ ระหว่างที่วางทาบกันแบบนี้ไม่ต้องสวมกันนะครับวางทาบกันแล้ว54เซนเห็นไหมครับยันอยู่ต้องเยอะนะครับเยอะพอสมควรเลยเพลายันเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดเพลานี้ทิ้งนะครับวิธีการตัดทำยังไง นะครับตอนแรกนะครับ เราก็ดูตรงคอก่อนเพราะว่าคอตรงนี้ครับตรงคอเพลาแล้วมันจะมีบ่าตรงคอตรงนี้นะครับ เราขีดไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราต้องขีดไว้ก่อน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับขีดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาขีดฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้เราต้องตัดตัวผู้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ตรงคออยู่ตำแหน่งนี้นะครับเราก็ขีดไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ตำแหน่งคอนะครับหลังจากนั้น ตัดมันจะพอดีเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีจังหวะการสวิงด้วยเพราะฉะนั้น จังหวะการสวิงจะต้องทำยังไงเราวัดเข้ามา2นิ้วครับ นะครับวัดเข้ามา2นิ้วจากที่เราขีดเมื่อสักครู่นะครับวัดมา2นิ้วแล้วขีดกากบาทเลยครับ2นิ้วขีดกากบาทตรงนี้จะต้องตัดครับ อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้เราอยู่ตรงคอใช่ไหมครับเราวัดมา2นิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขีดกากบาทเราต้องตัดตรงนี้ครับ นะครับกากบาทต้องตัดตรงนี้เพราะฉะนั้นวัดเข้ามาจากที่วัดเดิมมา2นิ้วทางนี้ก็วัดเข้ามาจากตรงคอที่วัดเดิมมา2นิ้วแล้วก็ตัดตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับตรงที่กากบาทเท่านี้เองครับเรียบร้อยครับเป็นการว่าเสร็จพอเราตัดแล้วเราก็จะได้เพลาตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราตัดอันนี้แล้วนะครับตัดตรงตำแหน่งนี้แล้วนะครับพอตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้เพลาซึ่งยาว54เซน วัด54เซนติเมตรครับ54เซน นะครับ54เซนติเมตรแล้วมันจะมีระยะการสวิงอยู่เท่านี้ครับ ระยะการสวิงนะครับการเลื่อนเข้าเลื่อนออกอยู่เท่านี้นะครับมันจะพอดีพอยกหางมันจะไม่ยันเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ ทีแรกนะครับเวลาใส่นะครับด้านนี้นะครับเป็นด้านของ ปอกตัวเมียตรงนี้เป็นปอกตัวผู้เราเอาตัวเมียไว้ข้างบนครับ ปลอกตัวเมียไว้ข้างบนนะครับกดปุ่ม นะครับแล้วก็สวมให้ตรง แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ล็อก พอดันเข้าไปแล้วนะครับ มันจะล็อกครับ เห็นนะครับ ปึ๊บล็อกเรียบร้อยแล้วลงตัวนี้ก็มาสวมทางด้านนี้ครับร่วมสวมทางด้านเครื่องนะครับ กดตัวล็อกเข้าไปเลื่อนเข้าไปล็อกแล้วเห็นไหมครับตัวล็อกสนิทนะครับจะมีระยะการสวิงเท่านี้เดี๋ยวผมจะติดเครื่องแล้วยกให้ดูนะครับว่าสวิงมันจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้เราติดเครื่องแล้วนะครับแล้วสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องถ่ายตรงนี้นะครับเรายกปื๊ด ยกขึ้นไปสุด เป็นไงครับ ระยะสวิงนะครับระยะสวิง ยังมีช่องว่างอยู่แปลว่าไม่อันตรายนะครับไม่อันตรายแปลเป็นระยะที่ถูกต้องนะครับ ไม่ชนกันตัวเมียกับตัวผู้ไม่ชนกันเวลาเรายกหางสุดนะครับเวลาวาง มันก็จะเลื่อนออกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้และเวลายกตัวผู้กับตัวเมียไม่ชนกันแปลว่าถูกต้องแต่ถ้าตัวผู้ตรงมือผมชี้นี้นะครับถ้าตัวผู้กับตัวเมียชนกันแปลว่ามันจะทำให้แทรกเตอร์พังหรือลูกปืนของเครื่องสางแตกเพราะฉะนั้นเป็นการที่อันตรายมากเพราะฉะนั้นเครื่องสางพอเวลาใส่ท่านต้องตรวจสอบทุกครั้งนะครับว่าเพลาตัวนี้ยันหรือไม่แล้วก็ทำการตัดถ้าท่านไม่แน่ใจท่านต้องค่อยๆยกหางแล้วก็ตัดไปทีละหน่อยก็ได้นะครับแต่นี่เป็นวิธีการที่ถูกต้องที่ผมแนะนำให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านควรระวังนะครับข้อควรระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ